ผมเนี่ยผมเนี่ยพูดกับตัวเองเลยว่านี่แม่งคือช่องทางพลิกชีวิตผมอ่าคือผมพูดกับตัวเองผมรู้เลยพอผมเริ่มขายของได้วันละหมื่นห้าเนี่ยผมรู้เลยว่านี่แม่งคือเส้นทางพลิกชีวิต คือตอนนั้นอ่ะเราไม่รู้ว่าหนทางจะไปยังไงนะแต่เราขายของได้วันละเท่านี้ เดี๋ยวนะ แต่คือเราขายของได้วันละเท่านี้เรารู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าเราไปทำงานอย่างอื่นเนี่ยกว่าเราจะหาเงินได้แต่ละบาทเนี่ยมันยากมากแต่นี่เราขายของได้วันละหมื่นห้าวันไหนขายดีได้สามหมื่นทุกคน แล้วมันได้แบบนี้จริงๆมันขายได้แบบนี้จริงๆนะครับ เราก็ทำแบบนี้ไลฟ์แบบนี้ขายแล้วเก็บเงินเก็บเงินซื้อมาขายไปแล้วเก็บเก็บแล้วก็ขายขายพระที่เราเอารถไปแลกทั้งหมดเนี่ยขายจนหมดเกลี้ยงเลยขายจนหมดเกลี้ยงเลยมีเงินเก็บอยู่ประมาณ หนึ่งล้านบาท มีเงินเก็บอยู่ประมาณหนึ่งล้านทุกคนอ่านี่นี่ทุกคนดูให้ทุกคนดูนี่ นี่ทุกคนดูเห็นไหมนี่อ่าทุกคนดูผมขายของเดโอ้โหเห็นปะ นี่ เห็นไหม แล้วผมเนี่ยนะคิดดูเดี๋ยวว่าผมสามารถขายของได้วันละเป็นพันชิ้นน่ะ ทุกคนว่าสุดยอดป่ะเนี่ย คนดูแค่คนดูแค่ไม่ถึง คนดูแค่ไม่ถึงร้อยคนน่ะตอนนั้นคนดูยังยังยังแค่ประมาณสี่ห้าสิบคนเท่านั้นเองแต่ผมสามารถขายของได้วันเป็นพันชิ้นนะครับ สามารถขายได้วันเป็นพันชิ้นเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะว่าเราอ่ะต้องสะกดคนดูให้อยู่นี่คือหัวใจสำคัญเลยหัวใจสำคัญเลยว่าทำยังไงก็ได้อ่ะให้คนดูเขาหยุดอยู่กับเราอันนี้สำคัญที่สุดเลยทุกคนนะครับผมเนี่ยเลือกจังหวะโอกาสที่เป็นตอนกลางคืนทำไมผมถึงไม่เลือกทำงานตอนกลางวันนะครับเพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะกลางวันเนี่ยมันเป็นเวลาที่คนเนี่ยออกไปทำงาน ผมก็เลยเลือกโอกาสในการขายของเนี่ยตอนกลางคืนมันจะมีคนบางกลุ่มที่นอนไม่หลับนะครับนอนไม่หลับก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ก็เลื่อนไถฟีดไปเรื่อยนะครับไปเจอเราไลฟ์สดขายของเขาก็เข้ามาดูเราขอบคุณครับเขาเข้ามาดูเราพอมาดูเราเสร็จปุ๊บเขาก็มาอุดหนุนเรานะจากวันแรกเข้ามาซื้อเราวันหนึ่งไปไปมาวันที่สองวันที่สามวันที่สี่เข้ามาพอเข้ามาซื้อเราจนเขาติด ติดนี่คือติดเราก็คือแบบเฮ้ยถ้าวันไหนไม่ได้ดูนอนไม่หลับอันนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคือแบบว่าแฟนคลับแต่ละคนที่แบบติดตามอ่ะเฮ้ยวันไหนที่ไม่ได้ดูอันไลฟ์สดเนี่ยมันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างเนี่ยเราสามารถทำให้แฟนคลับเนี่ยเขาติดตามเราแบบนี้ได้จากคนดูสี่ห้าสิบก็มาเป็นร้อยคน เป็นร้อยคนพอคนดูร้อยคนปุ๊บเนี่ยผมเริ่มขายได้วันละสามหมื่นทุกคนวันหนึ่งสามหมื่นวันไหนพีคๆเลยขายได้ห้าหมื่นนะครับเอาว่าขายได้แบบเนี้ยทุกวันสามหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นแบบเนี้ยสี่หมื่นแบบเนี้ยทุกวันนะครับพอเข้าเดือนที่ที่สี่เข้าเดือนที่สี่เดือนที่ห้าเนี่ยตอนนั้นน่ะมีเงินสดอยู่ที่แบบเก็บเอาไว้เนี่ยประมาณหนึ่งล้านประมาณ หนึ่งเอ็ม มีเงินเก็บอยู่ประมาณ หนึ่งเอ็ม ทุกคน มันมีอ่ารุ่นพี่นะครับรุ่นพี่เขาติดต่อมาว่ามีพระจะขายผมนะครับอ่า พี่ชายของเขาเนี่ยเป็นคล้ายๆมัคคทายกวัดนะครับเวลาไปสร้างพระตามวัดเนี่ยทางวัดเนี่ยเขาก็ให้พระกลับมาทีสามลังห้าลังเขาก็บอกว่าพี่ชายของเขาเนี่ยสะสมพระแต่เป็นพระใหม่นะแต่เป็นพระใหม่นะครับแต่เป็นพระใหม่ ก็อยากจะให้น้องอั๋นเนี่ยไปเหมานะครับเขาก็ติดต่อมาอยากจะให้ผมเนี่ยไปเหมาพระที่บ้านเขานะครับผมก็คิดว่าโอ้ยคงจะไม่กี่องค์หรอกคงจะคิดว่ามีไม่เยอะประมาณสักหลักร้อยองค์อะไรประมาณนั้นนะครับไอเราก็คิดว่าคงจะมีไม่เยอะปรากฏว่าเราก็ไปบ้านหลังนี้เราไปบ้านหลังนี้เราไปเห็นพระตกใจทุกคน พระเขาเนี่ยประมาณ สี่หมื่นกว่าองค์ทุกคนสี่หมื่นกว่าองค์พระบ้านหลังเนี้ยสี่หมื่นกว่าองค์ทุกคน แต่ไม่ได้พระที่มีราคานะเป็นพระเป็นพระใหม่อ่าเป็นพระใหม่ในวงการพระก็คือเป็นพระที่ไม่มีราคาเป็นพระใหม่ๆเป็นพระใหม่ๆพระที่เขาไม่เล่นกันแต่คืออะไรรู้ไหมทุกคนมันได้จำนวนมันได้จำนวน